สวัสดีค่ะ พอดีพี่นามีเส้นหมี่ที่เราแช่เหลือจากการทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะคะ พี่นาก็จะมาผัดหมี่งานวัดนะคะ ก็เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มีเส้นหมี่แช่น้ำแล้ว ต้นหอมนะคะ ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็เทียมสับนะคะ แล้วก็จะมีผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วดำค่ะทุกคน ก็นี่นะคะซีอิ๊วดำใส่เพื่อให้มีสีสันนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะวิธีทำนะคะ อันนี้ก็ผงปรุงรสนะคะ ก็แต่ก่อนอื่นพี่นาขอขอเจียวไข่ก่อนนะคะ พี่นาจะเป็นคนชอบกินหมี่ พี่นาจะใช้เจียวไข่บางๆ เพื่อโรยหน้าหน้าหมี่ผัดของพี่นานะคะ เราก็ตั้งกระทะเลยค่ะ ไข่ที่เราตีลงไปเจียวไปก่อนนะคะ แล้วก็ทำให้มันบางๆแบบนี้นะคะ ก็รอจนไข่สุกกลับด้าน แล้วก็ตักขึ้นมาแล้วก็หั่นฝอยๆไว้เก็บพักไว้นะคะทุกคน ก็รอนะคะ การใช้เตาไฟฟ้ามันจะไม่ร้อนไวเหมือนเตาแก๊สนะคะ ทุกคนเราต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ ก็เนี่ยค่ะทุกคน พี่นาก็จะรอให้ไข่มันบางสุกแล้วเราจะกลับด้านนะคะ เสร็จแล้วตักพักไว้ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาใส่กระเทียมในกระทะที่เราเจียวไข่เมื่อกี้นะคะ ก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ก็เจียวกระเทียม พี่นาจะใช้น้ำมันไม่เยอะนะคะ เพราะว่าถ้าใส่น้ำมันเยอะแล้วมันจะเลี่ยนค่ะ แต่ที่พี่นาผัดนี้พี่นาใช้เนยนะคะ ทุกคน ไม่ได้ใช้น้ำมันพืชนะคะ ว้ายกระเทียมไหม้แล้วค่ะ ยกออกก่อนแป๊บนะ กระทะมันร้อนจัดนะคะ ก็เมื่อเรากระเทียมเราเจียวได้ที่ก็เราก็ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่เครื่องปรุงที่เรานั่นไว้ก็มีซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ เพื่อกันไหม้นะคะทุกคน ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ เดี๋ยวไม่งั้นไหม้ เราก็คนให้เครื่อง เครื่อง เครื่องปรุงของเราให้ ให้เข้าที่นะคะ คือ ก็ค่อยเคี่ยวๆไปสักพัก เติมไปนะคะ ก็ผัดไปเรื่อยๆ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ให้น้ำ ให้น้ำตาลมันละลาย หลังจากนั้นเราก็ลองชิมรสดูว่ารสชาติมันได้ที่ตามที่เราต้องการไหมนะคะทุกคน แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ คนเลคนเลไปค่ะ ทำกับข้าวต้องใจเย็นๆนะคะ ถ้าใจร้อนจะไม่อร่อยนะคะทุกคน ก็ค่อยๆทำไปนะคะ บอกตรงๆพี่นาไม่ได้เก่งเรื่องการทำกับข้าวนะคะ แต่พี่นาพอทำกินได้ อันนี้เราก็เติมผงปรุงรสไปนิดหนึ่งนะคะ เพื่อให้รสชาติกลมกล่อมนะคะ ใส่ผงปรุงรสแล้ว คนให้ทั่วนะคะ ชิมรสค่ะว่ามันรสชาติได้ดังที่เราต้องการไหม เมื่อรสชาติได้เราดังที่เราต้องการแล้ว ใส่เส้นหมี่ลงไปเลยค่ะ ใส่เส้นหมี่ลงไปเลยค่ะทุกคน จากนั้นเราก็ผัดคนเลยคนเลยให้เส้นกับเครื่องปรุงเราเข้ากันนะคะ อย่าให้เส้นหมี่มันเกาะกันนะคะ พี่นาเป็นคนที่คือสมัยก่อนนะเวลามีงานวัดงานบุญงานกฐิน เขามีโรงทานเราจะเห็นแม่ทำบ่อย พี่นาก็จำสูตรได้นะคะ เพราะเขา เพราะเราก็เคยช่วยแม่ผัดนะคะ คือเรา อันนี้พี่นาเติมซอสดำนิดเพื่อสร้างสีสันนะคะ สมัยก่อนเวลามีโรงทานหรืออะไรงานวัดน่ะ แม่พี่นาเขาก็จะไปช่วยนะคะ เป็นแม่ครัวงานวัดอะไรเงี้ย เราก็เป็นลูกมือเราก็จะผัดนะ เราก็จะเห็นบ่อยๆ สมัยก่อนมีงานวัดอาจจะมี จะไม่มีหมู จะไม่มีเนื้อสัตว์ ก็จะเป็นเส้นหมี่ แล้วก็จะเป็นต้นหอม หรือไม่ก็จะมีถั่วงอก แต่พี่นาไม่ได้ใช้ถั่วงอกนะคะ ในที่นี้นะคะ แล้วเสร็จแล้วเขาจะละ เขาจะโรยด้วยไข่เจียวบางๆ หั่นฝอย แล้วก็กุ้งแห้ง กุ้งแห้งแบบแดงๆอะไรเงี้ย เพื่อให้ดูสี สีสันสวยนะคะ ก็ตักแจก เห็นอย่างเงี้ยแล้วพี่นาคิดถึงงานวัดเมืองไทยเลยทุกคน <coughs> เราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปจนให้น้ำมันแห้งนะคะ ให้น้ำมัน น้ำเครื่องปรุงของเรามันเข้าในเส้นหมี่ ให้หมดนะคะทุกคน ค่อยทำไปอย่างใจเย็นๆนะคะ ทำกับข้าวอย่าใจร้อน ผัดหมี่นี้ใช้เวลาไม่นานนะคะทุกคน เวลาในการผัดก็ประมาณห้าถึงประมาณสี่ห้านาทีเองนะคะทุกคน ไวนะคะ แต่เราต้องเตรียมเครื่องไว้พร้อมนะคะ ก็ประมาณห้านาทีนะคะทุกคน ใช้เวลาไม่นานค่ะ และอร่อยด้วยนะคะ อิ่มด้วย แต่ถามว่ามันก็ไม่ได้สารอาหารครบ เพราะเราไม่ได้ใส่เนื้อสัตว์นะคะ แต่พี่นาผัดไปทานที่ทำงานมันก็ง่ายในการทานนะคะทุกคน ก็แต่พี่นาเวลาพี่นาทานพี่นาก็จะมีไข่ มีผักมีอะไรเพิ่มขึ้นอีกทีนะคะทุกคน เราไม่ได้ทานเฉพาะหมี่อย่างเดียวนะคะ เมื่อเราผัดได้ที่น้ำน้ำปรุงรสเข้าที่เราใส่ต้นหอมเลยค่ะ ทุกคนใส่ต้นหอมลงไป ต้นหอมสวีเดนจะต้นใหญ่มากทุกคน ก็ใส่ลงไปแล้วคนคลุกเคล้าให้เข้ากันให้ให้ต้นหอมมันสุกนะคะ จากนั้นเราก็ตักขึ้นเลยค่ะ ตักเสร็จแล้วก็โรยไข่ที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็จัดใส่จานได้เลยค่ะทุกคน พี่นะคะฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะตอนนี้ต้นหอมเราก็ได้ที่แล้วนะคะ เราจะตักขึ้นแล้วนะคะ ก็เราก็จะตักขึ้นนะคะทุกคนขอบคุณทุกท่านนะคะ พี่นาก็จะโรยด้วยไข่แล้วก็ทานกับพริกทอดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ